ใหญ่สำหนาคน
หอยใหญ่ซ้ำหนาคนน่ะ
ใหญ่
หอยใหญ่ซ้ำหนาคนกิน
ใหญ่ค่ะใหญ่เนี่ย
เธอไปตำน้ำจิ้มไปไปเดี๋ยวพี่เอากระถินมาล่าง
ยะ
จะได้กินไหมโอ้ดังปุ๊กเลยแตกเลย เขาต้องเขาต้องตัดเดือยมันน่ะ
อ่ะมันต้องตายง่ายเนาะ
เออลงไปอย่างนั้นน่ะ อ่าฮะ
เพราะมันแตกแบบเดียว
What's from? Yeah. From Felix. Yeah. What the andere gewonnen?
อ๋อ
Na heeft hij?
บีเดน
Hij ook out, ook out, hij out. Ja,
คุยเรื่องการเมืองกันใช่ไหม
อ๋อบอกแล้ว ลากไปหออเมริกา
เออ อย่าไปยุ่งเรื่องการเมืองปล่อยเขา ฮัลโหล
กลับมา
เอออุ้ยนี่ อืมเดี๋ยวพี่ล้าง เลขสองตัว
สองตัว
ไหนคนแกะ เหงื่อแตกแล้วมั้งเนี่ย
เหมือนกัน
ครั้งแรกเด้อ
ครั้งแรกแค่
ครั้งแรกในชีวิตเลยฮะ
ครั้งแรกอะเนี่ย
กำลังกินกล้วย
กินกล้วยอยู่บนหลังคาเป็นลิงเป็นลิง
ตัวนี้
เนี่ยเดี๋ยวพี่มีกระถินนำ
อุ้ยไงครับ มันสะอ้อนต้นนี่แหม่ ชอบพี่นัท
เก่งนะ
อืม
พี่ว่ามีปัญญาแกะ
สงสัยเราไปงมเองบอกพ่อใหญ่นั่นพี่เนาะ
มันต้องหาแนวมัน
เอาเอาเองเอาเข้างุ้มมาเองอยากไปแต่ไม่มีเวลาไปเลย
เนาะ หนาวเย็นแล้วตอนนี้โอ้สะอ้อน ใหญ่ใหญ่ซ้ำ
ไม่อยาก
ต้องต้องทำน้ำจิ้มไหมนี่
หนา ตำบักตำกะดีเบิ้งเบิ้ง เบิ้งใหญ่ซ้ำหนาคน
หอยใหญ่ซ้ำหนาคนน่ะ
ใหญ่
หอยใหญ่ซ้ำหนาคนกิน
ใหญ่ค่ะใหญ่เนี่ย
เธอไปตำน้ำจิ้มไปไปเดี๋ยวพี่เอากระถินมาล่าง
ยะ
เดี๋ยวอีกสองตัวนัดก็เสร็จละ
ครับผม
เดี๋ยวจะกินโชว์นะคะเดี๋ยวจะกินโชว์นะคะมีคนจะกินโชว์ โอ้ยเลิศ เครื่องครบเลยเหลือน้ำจิ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเอลล่ะ Even niet herrie maken.
Oh, nog even die maken, sorry.
Ja, gaan we eerst eten. มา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  นักกล้ากินปะ ช้อนเล็กๆช้อน เล็ก
Ik wil proberen één kleine.
ๆ Ja, jij probeert heel kleintje. Even wachten, ja. มามา ไหน อ่ายกยกนี่จ้า พิซซ่าไม่เกี่ยว
Hey, kijk eens.
โอ้ เอล่ะชิม
พิซซ่า
พิซซ่า พิซซ่าเกี่ยวไหมอ่ะ อ่ะสบาย
Like this.
ยมาเอลาเข้ามา
เนี่ย เครื่องครบเครื่องครบ
สดสด
อ้าวเปิดโลด
โอ้ยเอลาตัวยาว
De kleine, de kleine, kleine.
ออกไม่หมด
Voor jou?
เดี๋ยวรอรอจ้าเดี๋ยวนะ
โอ้ย
ใส่อันนี้
เอามือเลยนะ
เอามือโลดพริกเผา
เอลาโซ
เฮ้ยแค่ นี้ก็น้ำลายไหลโอ้นี่จะปิดเตอ
And lemon me for me เน่เน่เน่
เดี๋ยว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 
เห็นยัง
เอา
เอาแล้วนะ อืม
อร่อยไหมกระถินกระถิน
Fantastic.
ตามด้วยกระถิน
อืม
Lekker.
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ว้าว
แต่เธอต้องยาวๆเธอเธอชอบยาว
ว้าว เดี๋ยว
พริกเผา
เผา
ๆใส่นี่เยอะๆ
อีกเด้งแอลาแอลาต้องกินกับน้ำพริกเผาเฉยๆแล้วก็มะนาวพี่ว่าใส่น้ำจิ้มไม่น่าจะได้
อืม หรือไม่ก็มะนาวอย่างเดียว
เนาะอย่า
หอมกรอบนะคะคุณเธอ
กระถินตามด้วย
ตามด้วยกระถินไหนยกสิจะกินยังไง อย่าเพิ่งอ้าสิหอยยังไม่ถึงปาก
เป็นที่ฝอยาวด้านกลาง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว จะถ่ายให้แล้วนะ
หนึ่งสองอุ้ย
Ja, wacht even.
ไหนไม่เห็นยกขึ้นสูงๆสิ อ้าว
Wacht, wacht, dan zo gaan we op het
อืม
Wacht.
แซ่บบ่ เต็มปากเลยหอยเต็มปากเลย
ครับผม กระถินด้วย อืม
คนนี้ คนนี้ <laughs> แอล่ะไหนลอง อันนี้เม็ดซิตรุน
Oké.
อืม
เม็ดมะนาว
ที่มาเอาอีกมาอีกเยอะเลย
โอ้ดีจะพี่ตะ
อื
klein beetje schat.
ม
เอาน้อยๆนั่นเอาน้อยๆ
อืม
Ja, beter niet deze. En dan deze wel.
เดี๋ยวสิตำลักขึ้นมานั่นเอง
เออ
Ja.
Ik denk genoeg voor jou. Dit is too much.
อืม
Mhm.
อืม
Mm,
Mm.
one, two. Ouwe.
อืมอืมแล้วก็โจ๊ก
Moet deze groente achterna, hè? Begin.
Mm.
แล้วพี่ทีนี้พี่ ให้ให้พี่เอา
Lekker.
Ja, vind je lekker?
ตัวใหญ่ๆ
Goed zo.
Mm.
Eerste keer
ครั้งแรก
แล้ว Ik, ik vind die echt lekker. Is echt voor mij echt goed.
Oh,
ไม่
ไม่เป็นไร
ฮะ
echt lekker.
Ja,
Mm.
อร่อยพะนะ
hier pakken.
Eerste keer, hè?
ครั้งแรก
In mijn land heeft ook wat ik nooit probeer.
นะ
อ่า ฮะ
Nee, eerste keer. Echt lekker.
Goed zo.
Nog eentje.
ก็กลัวตัวใหญ่
Dit tamarin.
พี่เอาตัวนี้ ไป
Nee, dat is uh, น้ำพริกเผา chili oil.
อืม
Chili oil.
กำลังปีนต้องใส่นี่เมื่อกี้ไอ้นี่น้อยไป
จัดไป
Lekker.
ปิด Ik niet eten.
ชอบกินเผ็ด
Hm?
Ik eet niet.
Je vindt niet lekker?
Ik, ik moet koken.
ๆพี่เอาไปลวกหนูใส่น้ำตั้ง
Kook.
พี่ต้องกินเอ่อพี่ต้องกินแบบอบอะแบบแบบร้านจีนทำให้อะ
เรียบร้อยแล้ว
นะ
แบบนี้บ่กล้ากิน <laughs> เจ้าของบ่กล้ากินอืมมันก็ใหญ่ใหญ่เนาะ
สด ใหญ่
อยู่ร้านจีนเล็กกว่านี้อีก
Eerste keer is, eerste keer is hier naan eten goed, hè? Mm.
เอาครั้งแรกที่เห็นนะนัดกิน
นะน่ากิน
อือฮึอร่อยใหญ่เลยสองคน
Wat is dit?
อันนี้อ่า ja ik weet niet hoe het heet. Uit mijn tuin. Bij mij thuis.
Lekker.
เขาถามว่ากระถินคืออะไร บอกไม่ถูกว่ามันคืออะไร <laughs> ไม่รู้จะบอกว่าอะไร
กระจิง
ถิน
กระจิง
ขอบคุณครับ
ก็เจียว
เนี่ย มาราปอสไบ
พี่ทำไมเลิกเร็วจังอ่ะ
นี่แหละ เดี๋ยวเพื่อนอันพี่สาวจะมาเบิ่งไหนกินโซ่พี่สาวดู
มาได้หน่อยเอ้ย
มาได้หน่อยเอ้ยหน่อยกินเป็นบ่ล่ะ
น้อยนะบ้านไกลนะพี่สาวคอยเด้อ
นอนหน้าบ้านไกลอ่ะ กินเป็นบ่ล่ะ มาเด้อหน่อยบ้านไกล มาดูน้องเจ้า
กินเป็นบ่ล่ะเอง
In mijn land eten alleen met, met de lemon, met de citroen alleen.
In uh, Frankrijk eten ze met um, อะไรนะอาไส้
Ah. We zijn niet zo sterk, zo is goed.
กระถินอีก เนี่ยมาแล้วลูกสาว เฮ้ยลูก น้องเดียไปพิซซ่าแล้วแล้วก็กินหอยต่อไป เท่านี้แหละ อ่ะฝากสวัสดีพี่น้อง เต็มปากอยู่
ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะที่รับชม
เราจะกินต่อ
ปิดกองกินต่อ
Oké. Ik probeer.
Niet alleen met iets ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ